เราผ่านทุกอย่างมารวดเร็วราวกับว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้น หรือมันอาจจะมีอยู่จริง อ๋อ ว่าแต่ทำไมฉันถึงถือเจ้านี่อยู่ตลอดเวลาเลยล่ะ โอ้จริงด้วย ของเฟรชฉันลืมอีกแล้วอ่ะ แล้วหมอนั่นหายไปไหนของเขาวะนะ บางทีฉันพูดอะไรไม่ดีเขาอาจจะโผล่มาก็ได้ เดี๋ยวอะไรเนี่ย โอ้ให้ตาย
เจ็ดแม่
นายพี่โดนร้อนจักรวาลของนายมันไม่ทำอะไรพี่นายได้ไงอ่ะ
มันจะไม่มีประโยชน์อะไรถ้าไม่มีใครสอน
โอ๊ย
แย่งซีกู แม่งไม่มีใครพูดถึงกูเลย มึงหนีไปพ้นเหรอ
โอ๊ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตามมา
ว่าไงดำตับตก ไอ้นั่นแม่งระเบิดเหรอวะ อ๋อเขาอยู่นั่นไง คราวหน้าฉันจ่ายล่วงหน้าไว้ก่อนก็แล้วกันนะ ไอ้กุ้ยนี่ใครอ่ะงี่เง่าชิบ มันจะมีใครชื่อแบบนั้นกันล่ะ
นายตอนนี้ฉันคิดว่าไม่เกิน 9,000 แนวงั้นโชคดีนะโย่
ฉันจำแกได้ นี่โอกาสที่โคตรจะดีที่ขาดมึงสองคนเลย ไอ้ลูกกะรี เดจาวู เอ้ยอย่าทำร้ายตัวเอง โอ้ดูมัน ไอ้บ้า
โอ๊ย อ๋อให้ตายสีหน้าขายหน้ามากเลย ฉันลืมไปเลยว่านั่นคือครอส เบยเนยเขาเกิดจะฆ่าตัวตายแล้วจริง แล้วเขามาทำบ้าอะไรที่นี่เนี่ย อ๋อล็อกเก็ตหัวใจฉันอยู่ไหนแล้วเนี่ย แล้วฉันทำมันหายไปได้ยังไงล่ะเนี่ยฮะ อ๋อมันไม่น่าจะอยู่ไกลจากตรงนี้สิ บ้าเอ้ย เฮ้ย นี่ ฉันคิดว่านี่น่าจะเป็นของนายนะพวก